เอาละครับผมนะสำหรับวันนี้เราก็ มารีวิวมอด SCP ที่อัปเดตมา <coughs> นี่คือสิ่งที่อัปเดตผมจะนำเสนอแค่สิ่งที่มันใช้ได้แค่นั้น อันไหนที่มันใช้ไม่ได้ก็ไม่เอาว่ะ นะ เทคแรกเลย นี่ เป็น นี่ คือด็อกเตอร์ โอเคมาละ WQS ดีกว่า ลืมบอกไป มันมีไอ้สิ่งปลูกสร้างเข้ามาใหม่ด้วยนะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันทำไมมันเป็นตัวอะไรกลางทะเลวะเนี่ย What's this? อันนี้เป็น SCP ที่มันตัวแมลงสาบแต่จริงๆมันตัวกินลิ้นนั่นแหละ แต่ผมเรียกมันแมลงสาบ มาอันสุดท้าย คล้ายกับอุปกรณ์ที่สามารถนำไฟฟ้าได้ อันนี้เป็นเครื่องอะไร นี่ มันจะเป็นเครื่องที่เก็บ SCP-106 ไว้ วิ่งไปได้ด้วย อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการ โม่อาวุธพวกนี้นะ เพื่อที่จะไปหา barrier ได้ ต่อมา ก็จะเป็นชุดของ ทหารอย่างนี้เลย อาวุธปืนเนี่ยจริงมีหลายอันนะ ถ้าเอาไปแต่ตอนคืนแล้ว จริงไอ้ปืนนี่มันมีหลายอันนะ แต่มันใช้ได้แค่อันเดียวนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเพราะอะไรนะ ใช้ได้แค่อันเดียว นี่ก็เป็นชุด ใส่แบบ ใส่แล้ว มือบองด้วย แล้วก็อันนี้ผมชอบมากนะ มันคือตัวมัน ยิงได้ ต่อมา ส่ง อันนี้เป็นมีดปลดปืนนะ พอตีอะไรปุ๊บมันจะมีเสียง คิว เนี่ย อันนี้ดาบที่โกงมากนะ นี่ดู damage ดิ โคตรแรง ดาบที่สามารถฆ่า SCP-182 กับ SCP พระเจ้าได้นะ อันนี้เป็นเสือ แล้วก็ไอ้พระเจ้า ไอ้นี่มันฆ่าได้ทุกตัวเลย ฆ่า นี่เราก็สามารถตีมันตายได้ แต่เราสามารถลบมันได้ มันก็ลบได้เช่นกัน นี่ ลบ เดี๋ยว ไอ้ทหารสีเขียวนี่มันก็ไม่ถูกกันเลยสัก ไอ้ทหารฝ่ายส้มนี่นะ เออ ไอ้นั่นมันอยู่ไหนวะ อยู่ไหน เออ นี่ไง มันไม่ถูกกันนะ มันเจอมันสู้กันเหรอ ไอ้สองตัวไม่ถูกกันเลย แต่ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงฝูงกันเลยเดี๋ยว ไอ้สองนี่ผมกลัว อยากรู้ว่ามันจะสามารถ ฆ่า SCP ที่มัน มีนี่ได้หรือเปล่า นี่ อันนี้ก็ลบได้ ผมบินอยู่ได้นะ ใช้ได้อันเดียว เล็งกล้องได้ ตามเบ็ดแรง โอ้ย ไม่โดน เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย